สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Roblox Map Build a Boat For Treasure นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับมาดูผลงานของสมาชิกกันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้จะเป็นผลงานของใคร เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูพร้อมกันนะครับผมแล้วก็ให้เขาแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่านะครับผมวันนี้ไปวันนี้จะมาเจอกับใครเอ่ย
โอเคครับผมเนส เอ เค เอ เน นะครับก็
อ่า
วันนี้จะมาโชว์ผลงานเป็น สิ่งนี้ เดี๋ยวจะเปิดตัวเลยนะพี่
อ่า โอเคครับผมวันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าเนโกะนะครับผมเจ้าเดิมนะครับผมมาดูกันนะครับว่าวันนี้เขาจะมีอะไรมาโชว์ผมให้ดูกันนะครับทุกคนนะอันนี้ผมบอกก่อนว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นแบบจริงๆนะครับว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับผมก็ในวันนี้สิ่งที่เขาเอามาโชว์ผมมันก็คือ แตนแตน
นี่
โอ้โห ตัวใหญ่จัดนี่ก็คือตัวอะไรครับผม โอ้โห
Destoroyah หนึ่งเก้าเก้าห้าจากหนังเรื่อง Godzilla Destoroyah ครับ
โอ้โหนี่ก็คือเจ้า Destoroyah นะทุกคนโอ้โหยืนตรงปึ๊กเลยเว้ยแต่ว่าปีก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 แปลกๆนะโอ้ยแต่ว่า detail ดีวะเนี่ยโอ้โหชอบหน้ามากเลยเนี่ยหน้าโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวเริ่มสำรวจ detail ก่อนเลยไหมพี่
ดูดิ สวยจัดเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะดูที่ตัวโมเดลก่อนโอ้โห
โอเค
สวยมากคือสวยจริงๆอ่ะ นะครับแล้วก็ตัวโมเดลก็คือจะทำมาเป็นในรูปแบบมาต่อเป็นบล็อกๆเงี้ยแล้วก็โอ้โห detail ดีเนี่ยชอบตรงหน้าหน้ามากเลยอ่ะหน้านี่คือหน้าเป็นหน้าเดทเลยแล้วก็จะมีเขายาวๆตรงนี้แล้วก็มีหูหูนี่ใหญ่นะแล้วก็ปีกดูเล็กไปนิดนึงแล้วก็จะมีเป็นอ่าตรงหน้าตรงหน้าอกของมันอันนี้คือ detail ดีนะทำเหมือนในหนังเลยแล้วก็ตรงแขนของข้างแขนทั้งสองข้างของมันก็จะมีประมาณนี้ตรงไหล่ก็มีแล้วก็จะมีเป็นตรงขาเออขานี่ก็ดีนะนี่คือใช้บล็อกได้คุ้มมากเลยนะทุกคนเออคุ้มจริงๆ
ประมาณ
ใช้ไปกี่บล็อกกันเนี่ย
ใช้ประมาณหมื่นสองหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบหกบล็อก
โอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบหกบล็อกเยอะมากนะแล้วก็นี่คือหางของมันเออสวยอะตัวโมเดลที่สวยมากนะครับแต่ว่าปีกอาจจะดูอาจจะบล็อกไม่พอนะเลยอาจจะลงรายละเอียด detail ปีกได้ไม่ดีมากเออแต่ก็โดยรวมก็ถือถือว่าสวยมากนะแล้วก็ไหนมันสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยตัวนี้ต้องลองโชว์ดูหน่อยแล้วแหละ
เดี๋ยวจะเริ่มให้ดูแล้วอ่ะ
โอ
เดี๋ยวปล่อยออกมาแป๊บนึง
้ นี่คือตัวใหญ่ๆนะ
อ่ะฮะลงมาละ
อ่านี่ต้องปล่อยออกมาก่อนเหรอ
แรกเลย จุดที่มันจะอัพเป็นเหมือนบล็อกพลังน้ำฝนก็จะมีตรงปีกมันแล้วก็มี กด L ได้ประมาณนี้
โอ้ โหอาปากปิดปากได้ทุกคน
แล้วถ้า L แล้วถ้ากด L แล้วก็กด Z มันก็จะยิงอะโคออกซิเจนบีมออกมาได้
โอ้
เล็กเล็กนิดนึงเพราะว่าไม่ไม่ใส่บล็อกอะไรเพราะมันจะขัดกลไกปากมัน
เฮ้ยมีการยิงลำแสงออกมาด้วยเฮ้ยอ่ะแล้วมีอะไรอีก
ก็จะมีประมาณนะปุ่ม G จะเป็นการอ้าตรงกรงเล็บตรงหางมัน
อ๋อมีการอ้าตรงเก็บกรงหางด้วยโอ้โหหางสามารถอ้าได้ด้วยทุกคนดู
ใช่
โอ้โหสวยจัด มีการอ้าครับ
แล้วก็จะมี
อ่า แล้วก็มีอะไรเอ่ย
นะ
โอ้ยตรงมือ
มีตรงปุ่ม P ตรงมือมันจะขยับได้ตัดประมาณนี้ขยับไปพร้อมๆกัน
โอ้ตรงมือได้ด้วยเหรอ เออ เท่ว่ะ มีอ้าปาก มีตรงมือแล้วก็มีหาง
แล้วก็จะเป็น แล้วก็ลูกเล่นนี้มันจะเป็นลูกเล่นที่ไม่ได้เน้น movement ละเดี๋ยวจะอันนี้กดด้านหลังมาแล้วกด F มันจะเป็นการฟาดเข่ามาลงมา
อ่า ดูดิ
ประมาณนี้
อุ้ย มีฟาดเข่าด้วยโหมีแอนิเมชันแอนิเมชันเหมือนในเกมเลยอ่ะเออแต่ก็ควบคุมยากนิดนึงนะ
แต่ว่าคุมยากคุมยาก แล้วก็ แล้วก็กดฟาดเข่าอะจะเป็นการ
โอ้
activate อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องมันไม่มีผมเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยนี่คือกด F หลังมันนอกจากฟาดเข่าแล้วมันจะเป็นการยิงปืนใหญ่ตามตัวมันซึ่งจะยิงมาจากตรงส่วนท้องซะเยอะ
โหเนี่ยเหรอ
ยิงออกมาประมาณหกสิบเนี่ยมันก็จะเป็นระเบิดขนาดย่อยแล้วก็จะเป็นการปล่อยควันออกมา
โอ้ นี่คือเห็นอย่างนี้ดิมีมีมีอะไรนะ มีลูกเล่นซ่อนเอาไว้ด้วยนะเนี่ย ดูที่บินได้ป่าวะบินมานี่หน่อยอุ้ยดู
บินบินได้บินได้พี่แต่ว่าบินเนี่ยคุมยากหน่อยเพราะว่าบินมันจะมีแรงโน้มถ่วงของแต่ละบล็อกอะยันมันไว้
เออ โอ้แต่ก็ถือว่าสวยนะ แล้วก็มีมีการซ่อนปืนใหญ่ไว้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ซ่อนไว้ตรงไหนวะ
เนี่ยแหละพี่เห็นตรงไฟไฟตามตัวไหมพี่เต็มตัวเลย
อ๋อ โอ
โอ้โห Jesus Jesus
้
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้บัก
โอ้ยโอ้ยโดนผมนะ โอ้ยตีลังกาเฮ้ย
บัก บัก
โอ้เนี่ยถ้าบินแล้วมันจะควบคุมยากอย่างนี้ทุกคนเฮ้ย
บักแล้วนั่นนึง
ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว
เนี่ยพี่
เสกใหม่เฮ้ย
เนี่ยพอมันขับคนเดียวมันก็ประมาณนี้ เวลาขับคนเดียวมันจะเป็นอย่างนี้พี่ปกติแหละ
อ๋อ ต้องมีคนขับหลายคนอ่ะนะ
แบบอัลติมาตัวเก่าอะ
อ่า
แบบอัลติมาตัวเก่าเนี้ยผมจะเป็นคนประคองตัวมันไว้ไงมันเลยจะไม่ค่อยล้มแต่แบบตัวเนี้ยมันขับคนเดียว
อ่า นี่ไงจะเห็นเป็น detail ไฟตรงหน้าอกอย่างนี้คือโอ้มีปืนใหญ่หมดเลยนี่คือซ่อนปืนใหญ่ไปด้วยเนี่ยโอ้โหคือสวยจัดโอ้โหดูยิง
ตามตัว
ยิงโอ้โห นี่ไม่รู้ว่าผ่านด่านได้หมดหรือเปล่านะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าก็โมเดลถือว่าสวยมาก
เดี๋ยวนะฟรีไปที่ มันผ่านได้พี่มันผ่านได้แต่ว่าจะบอกว่ามันผ่านได้ก็ได้แหละแต่ว่ามันชอบติดตรงหัวมันเพราะมันตัวสูงเกิน
โอ้ดูดิสูงมากเลยนะนี่คือใช้บล็อกอย่างคุ้มค่ามากเลยทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกไหมเอฟเฟกต์มัน เอ่อ
มันก็ส่วนไหนก็จะเป็นพวกแบบข้อต่อที่แบบไม่ได้คุมได้แบบตรงคอเงี้ยมันก็จะพงกได้นิดนึง เนี่ย
อืม
มันจะพงกได้นิดนึงแต่ว่าไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันแทบจะติดไปหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้
โอ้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 ตีลังกาตีลังกาได้ด้วยเอ้ยแต่ก็โอเคนะแค่นี้โมเดลก็สวยมากแล้วก็ลูกเล่นมีพอมีอยู่บ้างนะก็ถือว่าโอเค
แต่ว่าหางเนี่ยจะบอกว่าหางครับมันจะไม่ดีเท่าอัลติมานิดนึงเพราะว่าหางอัลติมามัน
อ่า
ซ้ายขวาได้ไงอันนี้มันได้แค่กระดิ่งแต่ว่าเนี่ยก็จะเพิ่มลูกเล่นตรง
อ่าแต่หางสั้นกว่าหน่อยเอออ่าฮะนึกออกแล้วแต่ก็ดูดีสวยแล้ว
ท้อง
แค่โมเดลสวยก็กินขาดไปเกินครึ่งแล้วแหละแต่ว่าเนี่ยดูทุกคน คือโมเดลสวยมากนะครับผมนะ เออ ก็ประมาณนี้ เออ แต่ก็มีเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะ ผ่านด่านได้ด้วยนะตัวนี้ เออ แต่ตัวสูงสูงมานิดนึง ตัวสูงกว่าบล็อกตรงนี้มั้งเนี่ย ตรงทางเข้าอ่ะใช่ปะ
มันสูงกว่าอัลติมาอีกด้วยซ้ำนะพี่เอาจริงๆอ่ะ
เออแต่
อัลติมาเตี้ยกว่านี้
จริง แต่ก็สวยดีนะครับทุกคนนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าโมเดลผลงานของเจ้า Destoroyah ใน Build a Boat ในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณในกลุ่มมากๆที่เอามาโชว์ผลงานกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครมีผลงานอะไรก็ลองเอามาโชว์กันได้นะครับผมใน map นี้นะ สามารถติดต่อได้ใน Discord เลยนะครับผมแล้วก็ในรอบหน้าจะมาดูผลงานอะไรอีกนั้นก็รอติดตามกันต่อไปในอนาคตกันแล้วกันนะครับทุกคนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ